สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองตรงนะครับ จะมาขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสำหรับเอ่ออันนี้จะเป็นขวดนะครับเออสูตรไข่หมักของเรานะครับ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ เอ่อยี่สิบสี่ก็วันนี้คือสี่วันแล้วครับหมักไว้สามวันก็นำมาขยายเชื้อได้เลยอ่าอันนี้ขวดมันจะตึงนะเวลาเขย่านะมันจะมีแก๊สเห็นไหมตึงเลย เวลาเปิดก็ค่อยๆคลายฝา เห็นไหมมันจะดังฟี่เนี่ย อ่าอันนี้ไข่ในขวดนี้คือหมักเกินสามวันแล้ว วันนี้เป็นวันที่สี่เราจะเอามาขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เออเพื่อนๆใส่กะปิน้ำปลาชูรสอะไรอย่างนี้ได้หมดอ่าแต่เราหมักไข่ของเราเราหมักไข่เอาไว้ก่อนสามวัน พอจะมาขยายเราจะใช้ไข่อย่างเดียวก็ได้หรือเราจะใส่น้ำปลาชูรสก็ได้เหมือนกัน วันนี้ในสูตรของเราก็จะมีไข่หมัก อืมสามวันนะครับ น้ำปลาชูรสนะครับ นมสดวันนี้เราใส่นมสดนะที่บ้านมีนมเยอะก็ใส่ได้เป็นโปรตีนเหมือนกันนะครับ อาหารสังเคราะห์แสง อ่าใส่ตามนี้อ่าหรือใครจะใช้ไข่อย่างเดียวไข่ไก่น้ำปลาก็ได้ หรือไข่ไก่น้ำปลาชูรสก็ได้อืมอันนี้ ก็คือไข่หมักสามวัน อันนี้คือเรื่องของน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นขวดเก่าด้วยนะครับ ขวดเก่าที่เคยขยายแล้ว แล้วก็จะเป็นขวดใหม่ด้วยนะครับ ขวดใหม่ ก็ใส่น้ำไปเกือบเต็มประมาณนี้เนี่ยเว้นช่วงบนเอาไว้ใส่หัวเชื้ออืมเอาไว้เขย่าขวดเอาไว้ระบายอากาศครับ ก็น้ำเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ ถ้าของใครเป็นน้ำประปาที่มีคลอรีนเอาน้ำไปพักน้ำตากแดดสามสี่วันก่อนน้ำฝนห้วยหนองคลองบึงน้ำธรรมชาติทำได้หมดไม่ต้องพักน้ำอ่าอันนี้น้ำแม่น้ำทำได้เลยอ่าก็ใส่น้ำมาแล้วทีนี้ไข่หมักของเราสามวันนะเราจะใส่ขวดไว้แบบนี้ แล้วอย่างเงี้ยเวลาเราจะเอามาขยายเชื้อ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไข่กี่ฟอง เพราะอัตราส่วนต้องเท่ากันครับ เราก็มีอันนี้พอดี อ่ามี เอ่อเปลือกไข่ที่ เจาะกินไปแล้วอ่าอันนี้ก็ยังเป็นรูปทรงอยู่เราก็จะมาวัดว่าเราจะใช้ไข่กี่ฟองอ่ะเราก็เทไป อันนี้เกิดแนวความคิดอ่ามีไข่แบบนี้พอดีเปลือกไข่นะครับเนี่ยถ้าเต็มก็คือหนึ่งฟองก็ใส่ไปหนึ่งฟอง อ่าอันนี้คือไข่เราปั่นมาแล้วนะอ่าปั่นไข่แดงไข่ขาวหมดแล้ว อ่าเนี่ยสองฟอง นะครับเราวัดเอาเปลือกไข่เปล่าวัดเลยเผอิญมันเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับพ่อเขาเจาะไปกิน สามฟอง นะ เอาสามฟองก่อนพอ อันนี้คือเป็น แม่แบบของเราไว้วัดไข่ เพราะว่าเราเราใส่ขวดนี้เราไม่รู้ว่ากี่ฟองนะครับเราปั่นเอา ก็เวลานั้นต้องเขย่าขวดก่อนนะ อ่าเวลานี้ก็คือไข่สาม ไข่สามฟองแมลงวันตอมเราเห็นไหมอ่าเนี่ยการหมักไข่ก็คือไข่มันเน่าแล้วนะครับ ก็จะใส่นม สามเลยอัตราส่วนสามหนึ่ง สอง สามนมสดใส่ได้ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลา น้ำปลาอะไรก็ได้สามช้อนอัตราส่วนสาม หนึ่ง อ่าสอง สามอ่าต่อไปก็จะเป็นชูรส ชูรสจริงๆเราใส่ก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใส่ก็ได้อ่ะชูรสก็สามสามช้อนธรรมดาแบบนี้ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ก็ได้หนึ่ง สองสามช้อนแกงสามเสร็จ เนี่ยการที่เราทำไข่ให้มันเน่าก่อนนะครับมันก็จะมาไวเป็นไวแดงไวแดงสวยเกิดมีหลายสาเหตุจากนั้นทำการคนให้เข้ากันเห็นไหมไข่ที่เราปั่นแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นก้อนเลยเห็นไหม อ่ะ คนให้เข้ากันให้ชูรสละลายน้ำปลาไข่ เห็นไหมการที่เราปั่นแล้วหมักเนี่ยมันจะเป็นไข่เน่าจะเป็นสีแบบนี้ อืมกลิ่นมันก็จะหอมหน่อยนะไข่เน่า อ่าคนเห็นไหมเราไม่ต้องมาเตาะมาเออตีไข่นานด้วยเพราะว่าไข่เราปั่นแล้วปั่นแล้วเอาไปหมักไป หมักก่อนสามวันวางไว้ในที่ร่มนะครับอ่า ก็พอแล้วนะครับเข้ากันแล้วนะครับว่า ไข่ไก่น้ำปลาชูรสนมสดนะครับจากนั้นนะครับขวดนี้จะเป็นไซส์ หนึ่งจุดห้า ลิตรทั้งหมดเลยนะครับมันจะมีขวดนี้ขวดเดียวที่จะเป็นสองลิตรเราจะใส่สองช้อนแกงถ้า หนึ่งจุดห้า ลิตรเราจะใส่อาหารหนึ่งช้อนแกงอ่ามาขวดนี้ เดี๋ยวนะ อืมอ่าครับใส่อาหารหนึ่งช้อนแกง เต็มๆเลยนะครับเนี่ยหนึ่งช้อนเลยอ่าใส่ไปหนึ่ง นะครับ ขวดละหนึ่งช้อนแกง ถ้าหนึ่งลิตรก็หนึ่งช้อนแกงถ้าสองลิตรก็ สองช้อนแกง นี่คือการขยายเชื้อสูตรอาหารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไข่หมักสามวันนะครับเป็นการทำไข่ให้มันเน่าก่อนนะครับ ครับวันนี้คือวันที่สี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ขยายได้เลย ถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็เอาไว้ใน ที่ร่มนะครับไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ อันนี้ขวดนี้สองลิตรก็ใส่สองช้อนนะครับ อันนี้สูตรไข่หมักใครจะใช้ไข่อย่างเดียวก็ได้ครับครับไข่ไข่น้ำปลาชูรสก็ได้หรือไข่น้ำปลาก็ได้อาหารจุลินทรีย์ครับ อ่าเนี่ยครับเราทำไข่ให้มันเน่าก่อนใช่ไหมครับเราก็เอามาขยายมันก็จะไวหน่อยเพราะว่าเออจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กินแก๊สไข่เน่าหรือก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ น่าจะไม่พอ ไม่พอเดี๋ยวเอาใหม่อ่ามาตากล้องถ่ายต่อเนาะ อ่าเวลาที่เราเอามาใช้ให้เขย่าขวดก่อน พอเขย่าปุ๊บจะเกิดแก๊สตึงเห็นไหมค่อยๆเปิด เนี่ยเนี่ย ก็วัดเอาไข่วัดนะครับเพราะว่าเรารวมไปในขวดเราไม่รู้ว่ามันกี่ฟองอะไรยังไงดีมันมีไข่ทรงนี้ก็ใส่ไป อ่าหนึ่งหนึ่งฟองก่อนนะครับ นะครับมีไข่วัดด้วย นมหนึ่งช้อนแกงไข่หนึ่งฟองนมหนึ่งช้อนแกง น้ำปลาหนึ่ง จะได้โปรตีนจากปลา ชูรสหนึ่ง ชูรสนี่ก็เป็นตัวเร่งแดงได้นะครับ ใส่หนึ่ง พอ จากนั้นตีคนแค่นี้เองนะครับอาหารจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เห็นไหมมันจะมันมันคือมันจะไม่เป็นก้อนเลยเพราะว่าไข่ ไข่ปั่นก่อนนะครับปั่นเครื่อง มันละเอียดดีนะครับแบบนี้มาน้ำเป็นน้ำเลยไม่มีก้อนไข่แดงไข่ขาว อ่าหนึ่งช้อนแกง อ่าขวดนี้หนึ่งช้อนแกง น่าจะหมดแล้วมั้ง อ่าหมดแล้วนะครับจากนั้นใส่อาหารหมดแล้วนะครับจากนั้นจะเป็นการใส่หัวเชื้อนะครับเออในสูตรของเราการใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับใส่เทลงไปเลย นะครับนี่คือหัวเชื้อนะครับอาหนูถ่ายหัวเชื้อหน่อยหัวเชื้อนะครับเข้มข้น นี่คือหัวเชื้ออายุประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับดูที่สีและความเข้มข้นนะครับหัวเชื้อสองเดือนกว่าขยายได้ลดนะวันเวลาไม่เกี่ยวอยู่ที่สีนะครับว่าอ่าเวลาใส่หัวเชื้อนะครับเวลาเทลงไปนะครับให้เทลงไปเลย อ่าเห็นไหมครับเกือบเต็มประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ดูอาเทลงไป ไม่ต้องไปใส่สักสี่ห้าหกช้อนเทไปเลยเกือบเต็มเลยเดี๋ยวครับ เนี่ยจึ๊กเดียวจึ๊กเทลงไปอย่างนี้ สีน้ำตาลสีแดงสีแดงอมน้ำตาลอะไรใช้ได้หมดอ่ะเห็นไหม นี่คือใส่หัวเชื้อไปแล้วนะครับก็นี่อมน้ำตาลใช้ได้เพราะหัวเชื้อนี้อยู่มานานแล้วอันถ่ายในกะลอนนะเห็นไหมครับนู่นน่ะ อ่าหกลิตรน่ะสีมันจะเข้มติดกะลอนเลยคือหลายเดือนแล้วอันนู้นนานมากอ่า นี่ก็เวลาใส่นะครับก็เว้นช่วงข้างบนเอาไว้เนี่ยนะครับเอาไว้ให้ระบายอากาศไว้ให้เขย่าขวดใส่ให้เป็นสีแบบนี้ ไม่ต้องไปวัดว่าสี่ห้าช้อนแกงไม่ต้องเทลงไปเลยใส่เยอะๆเยอะก็จะเป็นไวแดงไวแบบนี้เนี่ย เทลงไปจืดพอเห็นไหมอ่าง่ายใส่หัวเชื้อเนี่ยเออ เห็นไหมครับเนี่ยเทลงไปเลย ยิ่งเยอะมันก็จะเป็นไวแดงไวไม่ต้องมานั่งรอนานนะครับเมื่อไหร่จะแดงเว้ย หมด หนึ่งจุดห้า ลิตรใส่เยอะแบบนี้ก็จะได้ประมาณเจ็ด สามหกเก้าขวด อ่าอันนี้หัวเล็ก นะครับนี่ครับเชื้อใส่ไป ใส่ลงไปเลยไม่ต้องซีเรียสวืบอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลไม่เป็นไรขยายได้น้ำตาลอมแดง อ่าเน้น เน้นเน้นความเข้มข้นเน้นอายุเยอะ เนี่ยเทลงไปเลยเลิศ หัวเชื้อมีเยอะนะครับแล้วแต่เราจะเลือกเอาไซส์ไหนขนาดไหนอันหรืออะไรมาแล้วแต่นะครับ นี่ไปนะครับขยายเชื้อเทลงไปไม่ต้องไปใส่สี่ห้าหกช้อนน้อยไปใส่เยอะๆแดงไวเป็นไว มาทำให้เพื่อนดูตะกร้าอันหนึ่งแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะต้องทำใหม่อีก นะครับจากนั้นครับเมื่อใส่หัวเชื้อแล้วทำการปิดฝา ปิดฝาเดี๋ยวจะไปเขย่าขวดกันนะครับ อ่ะสีจะเป็นแบบนี้นะใส่หัวเชื้อแล้วเนี่ยให้มันเป็นสีแดงๆสีชมพูแบบนี้อ่าจากนั้นทำการเขย่าขวด เขย่าไว้เข้ากัน เดี๋ยวเรามาดูชุดขยายกันอันนี้นะครับ อ่านะครับเนี่ยเห็นปะสีแบบนี้เวลาใส่หัวเชื้อ ใส่เยอะๆมันจะมาไวเป็นไวไม่ต้องมานั่งรอนานว่าเมื่อไหร่จะแดงเว้ยใส่เยอะๆเลย อ่านี่นะครับสีแบบนี้เห็นไหมครับอ่า เนี่ยการใส่หัวเชื้อ เขย่าขวด ขวดใหม่ขวดเก่าขวดเก่าก็คือขวดที่เคยขยายเชื้อ ใช้ได้นะครับไม่ต้องล้างก็ได้เพราะว่ามันมีเชื้อเก่าอยู่ ดูให้มันสะอาดสะอาดแค่นั้นนะครับ พอปิดฝาเขย่าขวดนะครับ เออนี่ป่ะการใส่หัวเชื้อ สวยงาม เทลงไปเลยใส่เยอะๆเลย อ่าเดี๋ยวจะวางไปวางตากแดดกันนะครับเดี๋ยว เอ๊ะอ่าบาสีสันสวยงามนะครับ อ่าเดี๋ยวไปวางตากแดดก่อน stop ก่อน อ่าเพื่อนครับนี่คือชุดขยายเมื่อกี้นี้ที่เรามาขยายมาตะกร้าหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาวางตากแดดตรงนี้ตอนนี้คือแดดจะไม่มีแล้วนะครับ ครับอ่านี่เมื่อเขย่าขวดแล้วก็เราก็วางตากแดดเลย นี่นะครับการการที่เราหมักไข่นะมันจะเนียนเลยเห็นไหมอืมมันจะไม่เป็นก้อนไม่เป็นอะไรเลยเพราะว่าเราปั่นไข่ละเอียด อ่านี่คือการปั่นก่อนนะครับอ่าเราก็จะวางแบบนี้ วางไปตรงนี้แดดแรงอยู่มาเป็นพักๆแล้วแต่ตะวันนะครับ เนี่ยวางไว้ อันนี้ขวดใหม่ขวดเก่าปนกันไปเลยนะครับ ครับนี่คือการที่เรา เอ่อปั่นไข่มันก็จะละเอียดแบบนี้เลยนะครับเนียนเลยเนี่ย นี่ครับไม่เป็นก้อนเลย นี่ครับ อ่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็มีอีกอ่าตากล้องถ่ายดีบางบางกระถางเอาให้ดีอ่าเห็นไหมอันนี้คือเอ่อชุดไข่หมักอ่าก็ยังมีอีกตรงนู้นตากล้องถ่ายตรงนู้นนะก็ยังมีอีกกองหนึ่งขวดตรงนี้เดี๋ยวจะต้องทำต่อนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปนะครับการขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรไข่หมักของเราครับเดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตชุดขยายกันอันนู้นของเก่านะเริ่มตั้งแต่แถวนี้แถวสอง อ่านะครับก็วันนี้นะครับก็ลองมาทำดูครับการใส่หัวเชื้อใส่เยอะๆเนี่ยอย่างขวดหกร้อยมิลเนี่ยนะครับ ใส่อาหารครึ่งช้อนแกงนะครับอันนี้ขยายได้สามวันนะครับสามวันก็ตาก เขย่าวันละหนนะครับหรือ ไม่มีเวลาก็สองวันหนได้แต่ต้องหมั่นมาเขย่าขวดนะครับเห็นไหมถ้าเราไม่เขย่าอาหารมันมันตกตะกอนเห็นไหมเขย่าแล้วมันก็จะกระจายตัวนะครับทำให้จุลินทรีย์นะครับตื่นตัว นะครับมีปฏิกิริยาไวประมาณนี้นะครับอ่า ครับก็เป็นสูตรขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับขอบคุณครับ